สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาด้วยกันกับหมูกระต่ายช่องของหมูกระต่าย วันนี้เดินทางมาถึง EP ที่ 3 กับเรื่อง วิญญาณในม่านฝน ก่อนจะไปติดตามรับฟัง ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยกันแล้วกันนะครับ นิวข่าวใหม่ วิญญาณหนุ่มรูปหล่อคืนชีพ เรื่องจริงหรือแค่การแสดง ผีที่หล่อกว่าคนจริงๆ มีอยู่ในโลกแล้ว จากผีสู่มนุษย์ วิทยาศาสตร์อธิบายได้หรือไม่ เรื่องราวของผมเริ่มแพร่กระจายไปทั่วมหาวิทยาลัย ตอนแรกมันก็เป็นแค่ข่าวลือในหมู่เพื่อนของซิม แต่ไม่นานมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนไปถึงกลุ่มนักข่าวของมหาวิทยาลัย แล้วจากนั้นโซเชียลก็ติดไฟ ไอ้ลม มึงดังแล้วนะ ต้นโยนโทรศัพท์มาให้ผมดูข่าวที่เกี่ยวกับผมเต็มไปหมด ซิมนั่งลงข้างๆ ถอนหายใจเฮือกใหญ่ โอ้ย คนจะอยู่เงียบๆไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย มึงจะโทษใครได้ล่ะ ดิวยักไหล่ ก็แฟนมึงมันหน้าตาดีขนาดนี้ แถมเรื่องของมันก็น่าสนใจชิบหาย ผมหัวเราะ ผมเองก็ไม่ได้อยากดังขนาดนั้นหรอก แต่ดูเหมือนว่ามันจะสายไปแล้ว ข่าวลือแพร่กระจายออกไปไม่หยุด มีคนมาที่มหาวิทยาลัยของพวกเรามากขึ้นเรื่อยๆ บางก็มาขอสัมภาษณ์ บางก็แค่อยากมาพิสูจน์ว่า ผีที่กลายเป็นคนนั้นมีจริงไหม และแน่นอนว่ามันมีทั้งคนที่เชื่อ และคนที่คิดว่ามันเป็นเรื่องหลอกลวง ไอ้น้อง ไหนลองเดินทะลุกำแพงให้พี่ดูหน่อยดิ ชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นยูทูบเบอร์เดินเข้ามาหาผม พร้อมกับกล้องที่เปิดไลฟ์สดอยู่ ผมเดินทะลุกำแพงไม่ได้หรอก ผมตอบนิ่งๆ อ้าว แล้วทีนี้จะพิสูจน์ได้ยังไงว่ามึงเคยเป็นผีจริงๆ ไม่ใช่แค่พวกตั้งเรื่องสร้างคอนเทนต์ แล้วคุณจะให้พิสูจน์ยังไง ก็ เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ซิมที่ยืนอยู่ข้างๆ จ้องเขาด้วยสายตาเย็นชา คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เรื่องของคุณ แต่ถ้าจะมาหาความจริงก็ลองศึกษาข้อมูลดีๆ ไม่ใช่มาถามอะไรไร้สาระแบบนี้ ยูทูบเบอร์คนนั้นหน้าเสียไปทันที ผมมองซิมแล้วหัวเราะออกมาเบาๆ <laughs> ห่วงผมเหรอ ผมแกล้งกระซิบถาม เปล่าซะหน่อย ซิมตอบเสียงเบา แต่หน้าแดงจนผมแทบหลุดขำ หลังจากนั้นข่าวของผมก็ยังไม่ซาลงง่ายๆ บางคนบอกว่าผมเป็นแค่เด็กหนุ่มที่แต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความสนใจ บางคนเชื่อว่าผมอาจจะเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของมนุษย์จริงๆ แต่สิ่งเดียวที่ผมสนใจคือ นายโอเคไหม ซิมถามขณะที่เรานั่งอยู่ด้วยกัน หลังจากที่หลบออกมาจากสายตาของผู้คน ผมพยักหน้า แค่รู้สึกแปลกๆนิดหน่อย แปลกยังไงอะผมมองเขาก่อนจะจับมือเขาแน่นขึ้น เมื่อก่อนผมเคยไม่มีตัวตนเลย แต่ตอนนี้ผมกลายเป็นที่สนใจของคนทั้งมหาลัย ผมหัวเราะออกมา มันตลกดีนะ ซิมมองผมนิ่งๆ ก่อนจะขยับเข้ามาใกล้ แล้วกระซิบที่ข้างหูผม ไม่ว่านายจะมีคนสนใจมากแค่ไหน สุดท้ายแล้ว นายก็เป็นของฉันคนเดียว ผมชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะหลุดยิ้มออกมา ห่วงผมจริงๆด้วยสินะ ซิมไม่ตอบแต่หูแดงแจ๋ไปแล้ว และผมชอบเขาแบบนี้จริงๆ ต่อให้คนทั้งโลกสนใจผมหรือไม่สนใจ สิ่งเดียวที่สำคัญสำหรับผมก็คือ ซิม คนที่มองเห็นผมตั้งแต่วันแรก และยังอยู่ข้างผมจนถึงตอนนี้ เพราะฉะนั้น แค่เขายังอยู่ตรงนี้ ผมก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ความสนใจจากคนทั้งมหาลัยไม่ใช่เรื่องเล็กๆ มีทั้งคนที่มาถามไถ่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น และคนที่เข้ามาหาด้วยเจตนาอื่น รวมถึงพวกที่คิดว่าผมเป็นเรื่องหลอกลวง แค่พวกหลอกให้เชื่ออะไรโง่ๆ เสียงกระซิบดังขึ้นขณะที่ผมเดินผ่านกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่ง พวกเขามองมาที่ผมอย่างไม่เป็นมิตรนัก คนบ้าหรือเปล่าวะ อยู่ดีๆก็บอกว่าตัวเองเคยเป็นผี จะทำอะไรก็ให้มันแนบเนียนหน่อย ผมหยุดเดินไม่ได้รู้สึกโกรธ เพียงแต่รู้สึกเบื่อ ผมเข้าใจว่าการเชื่ออะไรที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของมนุษย์ มันไม่ใช่เรื่องง่าย คนที่เชื่อก็มี คนที่มองว่าเป็นเรื่องงมงายก็เยอะ แต่ผมไม่เคยขอให้ใครมาเชื่อ เดินต่อเถอะ ลม ซิมกระซิบเบาๆ พร้อมจับข้อมือผมแน่นขึ้น ผมหันไปมองหน้าเขา ก่อนจะพยักหน้าและเดินตาม แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น วันต่อมา ผมกับซิมถูกเรียกไปพบอาจารย์ ข่าวเกี่ยวกับเธอเริ่มเป็นปัญหาแล้วนะลม อาจารย์ใหญ่ของคณะพูดขึ้น พลางมองมาที่ผมด้วยแววตาจริงจัง มีนักศึกษาหลายคนรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องงมงาย บางคนถึงขั้นร้องเรียนมาว่ามันกระทบต่อภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัย แต่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ครับ ผมตอบนิ่งๆ ผมแค่ใช้ชีวิตตามปกติ อาจารย์ถอนหายใจ ฉันเข้าใจ แต่ถ้าเธอยังปล่อยให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ต่อไป มันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่กว่านี้ แล้วผมต้องทำยังไงครับ อาจารย์เงียบไปสักพักก่อนจะพูดว่า ฉันอยากให้เธอพิสูจน์ตัวเอง วันต่อมา มหาวิทยาลัยจัดงานเสวนาพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของผม ความจริงหรือความเชื่อ กรณีศึกษาลมบุคคลปริศนา ผมแทบอยากจะหัวเราะ เมื่อเห็นชื่อตัวเองลงในโปสเตอร์ ยิ่งไปกว่านั้น ผมไม่ใช่นักศึกษาของที่นี่ด้วยซ้ำ แต่พอเริ่มเป็นข่าวดัง ทางมหาวิทยาลัยจึงอนุโลมให้ผมเป็นพิเศษ แม้จะไม่มีคลาสเรียนเหมือนคนอื่นๆ แต่คณะอาจารย์รวมถึงผู้บริหารทุกท่าน ก็อนุญาตให้ผมสามารถเข้าออกมหาวิทยาลัยได้ แต่มีข้อแม้ว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นภายในรั้วมหาวิทยาลัย ซิมจะต้องเป็นคนรับผิดชอบเรื่องของผมทั้งหมด นั่นเลยทำให้ผมไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้เลย และต้องยอมทำตามแต่โดยดี เพราะไม่อยากสร้างความวุ่นวายให้ซิมไปมากกว่านี้ มันเหมือนเป็นการตีแผ่ความลับของดาราดังเลยว่ะ ต้นกระซิบขำๆ ซิมถอนหายใจ มันน่าหัวเราะตรงไหนอ่ะ นี่มันจริงจังนะ จริงจังสำหรับพวกที่คิดจะล่าแม่มดไง ดิวยักไหล่ ไอ้ลม มึงคิดไงวะ ผมมองโปสเตอร์ที่เต็มไปด้วยรายละเอียดของงานเสวนาแล้วหัวเราะเบาๆ ก็แค่เล่นตามน้ำไป วันที่งานเสวนามาถึง หอประชุมเต็มไปด้วยคนที่มาเข้าร่วม บางคนมาเพราะอยากรู้ บางคนมาเพราะไม่เชื่อ และบางคนมาเพราะแค่อยากดูเรื่องสนุก ผมนั่งอยู่บนเวทีตรงกลาง ข้างๆมีอาจารย์ที่เป็นผู้ดำเนินรายการ รวมถึงนักวิชาการด้านจิตวิทยา และปรัชญาที่ถูกเชิญมาเป็นแขกรับเชิญ คุณลมช่วยอธิบายให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหม ว่าทำไมถึงบอกว่าตัวเองเคยเป็นวิญญาณ ผมหยิบไมค์ขึ้นมามองไปรอบๆห้องก่อนจะตอบเรียบๆ เพราะมันเป็นความจริง เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที บางคนหัวเราะ บางคนกระซิบกระซาบกัน คุณมีหลักฐานไหม นักวิชาการคนหนึ่งถาม ผมหัวเราะเบาๆ คุณต้องการหลักฐานแบบไหนล่ะ สิ่งที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ ผมพยักหน้า และความรักล่ะ ว่าไงนะ คุณพิสูจน์ความรักได้ไหม นักวิชาการชะงักไปครู่หนึ่ง คุณไม่สามารถจับต้องมันได้ ไม่สามารถวัดมันเป็นตัวเลขได้ แต่คุณรู้ว่ามันมีอยู่จริง เพราะคุณเชื่อในมัน ผมมองไปรอบๆก่อนจะพูดต่อ สำหรับผมมันก็เหมือนกัน แต่ผมไม่ได้ต้องการให้ใครมาเชื่อว่าผมเคยเป็นผีหรือไม่ ผมพูดเสียงนิ่ง ผมแค่มีชีวิตอยู่ตามปกติในแบบของผม ถ้าคุณเชื่อ มันก็มีอยู่จริง ถ้าคุณไม่เชื่อ มันก็แค่เรื่องเล่า ห้องประชุมตกอยู่ในความเงียบ หลังจบงานเสวนา โคตรเท่เลยว่ะลม ต้นตบบ่าผมแรงๆ ดิวยิ้ม นายทำให้พวกนั้นเถียงไม่ออกเลยนะ ซิมเดินเข้ามาหาผม มองผมด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก นายคิดมากอยู่หรือเปล่า ผมส่ายหน้า ไม่หรอก ซิมมองผมนิ่งๆก่อนจะพูดเสียงเบา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นายก็ยังเป็นนาย ผมมองเขาก่อนจะยิ้มบางๆ ขอบคุณ หลังจากวันนั้นข่าวเกี่ยวกับผมก็ซาลงไปบ้าง ผู้คนยังคงพูดถึงเรื่องของผม แต่ไม่มีใครไล่ล่าหาคำตอบกันอย่างจริงจังอีก บางคนยังเชื่อ บางคนก็ไม่ แต่มันไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะไม่ว่าคนทั้งโลกจะคิดยังไง สำหรับซิม ผมก็คือลม และนั่นคือสิ่งเดียวที่ผมต้องการ ชีวิตของผมกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แต่ความรู้สึกบางอย่างในใจกลับไม่เหมือนเดิม หลังจากที่เรื่องราวของผมแพร่กระจายออกไป จนถึงจุดที่หลายคนเริ่มชินตา ทุกคนที่รู้จักผม ต่างกลับไปใช้ชีวิตของตัวเองตามปกติ แต่ก็ยังมีบางคนที่ไม่หยุดตามหาคำตอบ ผมคิดว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ในการพิสูจน์ตัวเอง แต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด มันคือความรู้สึกที่ผมมีต่อซิมต่างหาก เฮ้ย ลม เสียงต้นดังขึ้นจากด้านหลัง ผมหันไปมอง มันกำลังเดินมาด้วยสีหน้าเป็นห่วง ไง มึงโอเคไหม หลังจากงานเสวนานั่น ดูเหมือนมึงจะเงียบไปเลยนะ ไม่เป็นไรหรอก ผมยิ้มเล็กน้อย แค่ไม่อยากให้มัน เป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตวุ่นวายไปมากกว่านี้ ต้นพยักหน้า เข้าใจละ แต่ก็ไม่แปลกหรอกที่มึงจะรู้สึกหนักใจ ทุกคนต้องมีช่วงเวลาที่ต้องทำใจ <laughs> ขอบใจนะ ตอนกลางคืน ซิมพาผมไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะที่เราชอบทำ นายยังคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ใช่ไหม ซิมถามเสียงเบา ขณะเดินข้างๆกัน ผมพยักหน้าเบาๆ บางครั้งก็ยังคงรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นแค่ฝันซิมเงียบไปสักพักก่อนจะหันมามองผม ถ้ามันเป็นฝันล่ะ ถ้ามันเป็นฝัน ผมก็ไม่อยากตื่นจากมัน ผมตอบเสียงเรียบ แต่รู้สึกว่าหัวใจมันเต้นแรงขึ้น ซิมยิ้มบางๆ นายเป็นผีที่มีหัวใจแล้วนะ ผมไม่ตอบอะไร แต่หยุดเดินไปชั่วขณะหนึ่งแล้วมองหน้าเขา ซิม คุณไม่กลัวเหรอ กลัวอะไร กลัวว่าวันหนึ่งผมอาจจะหายไปเหมือนสายลม ซิมหันมองผมอย่างเข้าใจ ก่อนจะยิ้มและจับมือผมแน่น ฉันไม่กลัว เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นายก็อยู่ในใจฉันเสมอ คำพูดของซิมทำให้ความกังวลในใจของผมหายไปจนหมดสิ้น โลกนี้ไม่สำคัญ เท่ากับสิ่งที่เรามีต่อกัน แม้ว่าผมจะเคยเป็นผี หรือว่าผมจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ถ้ามีซิมอยู่ข้างๆ ผมก็ไม่ต้องการอะไรอีก หลังจากที่เราเดินเล่นกันเสร็จ ผมกับซิมกลับมาที่ห้องพักของเขา ซิมยิ้มให้ผมด้วยแววตาที่ไม่เคยเปลี่ยน ทำไม คราวนี้เป็นนายที่กำลังกลัวว่าฉันจะหายไปเหรอ ซิมถามทะเลน เปล่าหรอก ผมตอบเบาๆ แค่ อยากบอกว่าผมดีใจที่ได้รู้จักคุณ ซิมมองผมนิ่งๆ ก่อนจะยิ้มและพูดในที่สุด ฉันก็ดีใจที่ได้รู้จักนาย ลม และในช่วงเวลานั้น ผมก็รู้ว่า ไม่ว่าโลกนี้จะเป็นยังไง ผมก็ยังคงมีที่ของตัวเอง ในโลกของซิม ไม่ว่าจะเป็นคนหรือผี เราจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ ตลอดไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 3 วิญญาณในม่านฝน หากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยกันแล้วกันนะครับ EP นี้ไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย